พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รักวันนี้เราสมโภชพระฤทัยศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูเจ้า พระเจ้าทรงมอบหมายให้ผู้ที่พระองค์ส่งมาต้องทำหน้าที่เป็นผู้นำที่ต้องซื่อสัตย์ดังผู้เลี้ยงแกะที่ดี หากผู้นำไม่ทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์ พระเจ้าจะทรงมาทำหน้าที่นั้นแทน พระองค์จะแสวงหาแกะที่หายไปหรือถูกละทิ้งจากผู้เลี้ยงที่เลว เพราะพระองค์ทรงเป็นเจ้าของที่ทำหน้าที่ด้วยความรัก พระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง การเอาใจใส่ของพระองค์คือรูปแบบล่วงหน้าของพระวรสารเรื่องลูกแกะที่หายไป ที่มีอยู่ในพระวรสารนักบุญลูกาบทที่15ข้อที่4พระเยซูเจ้าทรงได้สมญาว่าผู้เลี้ยงแกะที่ดี ตามในหนังสือประกาศกเอเสเคียลได้กล่าวว่า พระเจ้าจะทรงติดตามหา พระองค์จะทำจริงตามที่ทรงกำหนด และไม่มีสิ่งใดจะมาต้านได้ คำสัญญาที่จะรวบรวมแกะที่กระจัดกระจายไปและนำออกมาจากชนชาติต่างๆ จึงหมายถึงการที่พระองค์จะทรงนำประชากรทั้งหลาย เข้ามาอยู่ในพันธสัญญาใหม่ที่เป็นความสมบูรณ์ครบครัน แต่ตามคำกล่าวของเอเสเคียลในเวลานั้นก็คือ การที่พระเจ้าจะทรงนำชนอิสราเอลกลับมาจากบาบิโลน และนำเขาทั้งหลายมายังแผ่นดินของเขาเอง สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ พระเจ้าจะไม่เพียงแค่นำเขาไปในเรื่องทางกายภาพเท่านั้น แต่จะทรงฟื้นฟูชีวิตจิตด้วย สิ่งต่างๆที่พระเจ้าทรงทำนั้นเป็นไปจากความรักนิรันดร พระองค์ทรงประทานการอภัยความผิด พระองค์ทรงยกโทษบาปที่ทำให้ชีวิตนั้นได้พักอย่างแท้จริง และพระองค์ยังประทานการเลี้ยงดูอย่างดี สิ่งที่เอเสเคียลกล่าวทำให้ชนอิสราเอลมีความหวัง ที่พระเจ้าไม่ละทิ้งพวกเขา พระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงแกะที่เอาใจใส่แกะของตน พระเจ้าทรงทำตามที่ทรงสัญญาเสมอ และคำสัญญานี้ก็มาจากดวงใจที่เปี่ยมด้วยความรักและความยุติธรรม พระเจ้าทรงดูแลฝูงแกะด้วยความรักและพระเมตตา แกะที่อ่อนแอจะได้รับการเสริมกำลัง ส่วนแกะที่เข้มแข็ง พระองค์ก็จะทรงทำให้สามารถช่วยเหลือแกะตัวอื่นๆได้ สิ่งนี้จึงเป็นหน้าที่ของคริสตชนที่เข้มแข็ง ที่จะต้องช่วยเหลือและแบ่งปันแก่ผู้อื่น โดยไม่มีความคิดว่าตนเองกำลังถูกเอาเปรียบ เพราะทุกอย่างที่เรามีได้นั้น ล้วนมาจากพระเจ้า เราจึงต้องแสวงหาสิ่งที่พระองค์ทรงมีพระประสงค์ในชีวิตเรา วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราทุกคนได้พักพิงปลอดภัยในพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ทรงดูแลเราด้วยดี ด้วยความรัก และหากเราเป็นผู้ที่ต้องทำหน้าที่ดูแลผู้อื่น เราก็ต้องทำหน้าที่ด้วยความรักและความยุติธรรม
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ และชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันมาเป็นบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด